สวัสดีครับ ผมธนสิทธิ์พรสิริกุลนันท์นะครับ พบกันอีกครั้งใน Together Group Channel นะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อในเรื่องของ why หรือแปลว่าทำไมนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ why หรือคำถามที่ว่าทำไมเนี่ย เป็นคำถามที่เรามักจะใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วนะครับ ตั้งแต่เราทำไมเราถึงต้องสอบให้ติด ทำไมเราถึงต้องประสบความสำเร็จ หรือทำไมเราถึงควรจะเลิกทำสิ่งนี้ ทำไมเราถึงทำไม่ได้ ทำไมเราถึงไม่ควรลงทุน ทำไมโอ้ยอะไรต่างๆนานามากมายนะครับคำถามว่าทำไมเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ถูกมันจะพาชีวิตเราก้าวไปข้างหน้า แต่ถ้าเราใช้ผิดมันจะพาชีวิตเราดิ่งลงเหวเลยทีเดียว คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้คำว่า why เนี่ยผิดหรือถูก ให้ดูง่ายๆครับว่าคุณกำลัง why success หรือ why failure พูดง่ายๆ why สำเร็จหรือ why ล้มเหลวอะ เราตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องสำเร็จ หรือทำไมเราต้องล้มเหลวนึกออกไหมครับ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ แล้วผมก็กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ผมตั้งคำถามแค่ว่า ทำไมผมถึงต้องสอบเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ได้ แต่ในขณะที่คนล้มเหลวหรือสอบไม่ติดเนี่ยเขาจะถามว่าทำไมเขาถึงสอบเข้าไม่ได้หรอก แล้วเขาก็จะเอาสมองของเขาไปหาเหตุผลต่างๆนานาเขาโง่บ้างแหละ เขาไม่มีเงินไปกวดวิชาบ้างแหละ สมองเขาไม่ดีบ้างแหละ เขาไม่มีเวลาบ้างแหละ เขาต้องอู้อย่างงู้นต่างๆนานานะครับเขาเขาไม่มีแรงบันดาลใจอุ๊บแล้วแต่เหตุผลหลากหลายมากๆเลย บางทีก็เป็นเหตุผลไร้สาระก็มีนะครับ แต่ถ้าเกิดวันนี้เราอยากสำเร็จ เราต้องตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องสำเร็จนะครับ ก็คือทำไมเราถึงต้องทำให้ได้นั่นเอง เพราะนั้นหัวข้อ why ที่ผมจะคุยในวันนี้ ผมจะคุยในหัวข้อเรื่องว่าทำไมเราต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ หรือ why I join ทำไมต้องทำอะไรเพิ่ม แต่ถ้าคนล้มเหลวเขาจะบอกว่าทำไมฉันถึงไม่ควรทำอะไรเพิ่ม เมื่อเราตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะมีเหตุผลว่าทำไมเราควรอยู่เฉยๆ ทำไมเราควรขี้เกียจ ชีวิตเราดีอยู่แล้ว งานเราก็ดีอยู่แล้ว จะไปดิ้นรนทำไม บางคนก็จะคิดว่าคนที่พยายามทำอะไรเพิ่มเยอะๆ ดูขยันขยันเนี่ย ชีวิตเขาคงลำบาก เขาคงกำลังเดือดร้อนอะไรบางอย่าง เขาก็เลยต้องทำงานเยอะๆ งกๆแบบนี้นะครับ แต่ผมพบว่าจริงๆไม่ใช่หรอกครับ คนขยันเนี่ยเกิดจากสองวิด้วยกันนะครับ หนึ่งคือวิกฤต สองคือวิสัยทัศน์ สังเกตให้ดี คนคนหนึ่งกำลังขี้เกียจขี้เกียจอยู่ดีๆนะครับ อยู่ๆลุกขึ้นมาขยัน แบบนี้มีแนวโน้มว่าจะลุกขึ้นมาขยันเพราะวิกฤตครับ เช่น ตกงานละ หรือ เงินรายได้ที่เคยได้อยู่เนี่ยมันหายไปละ ก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพิ่ม แต่คนที่ ไม่เคยไม่เคยขี้เกียจเลยขยันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ขยัน เพราะเขากำลังลำบาก แต่เขาขยันเพราะเขาจะไม่มีวันลำบากต่างหากครับ เพราะเขาใช้วิสัยทัศน์นำทางชีวิตเขาไงครับงั้นวันนี้ทำไมต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยเหมือนตอนที่ผมเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยครับ จริงๆชีวิตเราก็ไม่ได้ลำบาก เพราะผมจบเภสัชมาปุ๊บ ถ้าผมไปทำงานโรงพยาบาลเอกชน ไม่ได้รับราชการเนี่ยนะครับ ผมก็จะมีเงินเดือนสัก สองหมื่น กว่าบาท ขยันอยู่เวรหน่อยแบบเพื่อนๆเนี่ยเดือนหนึ่งสี่ห้าหมื่นพอทำได้ หรือไปเป็นเซลล์ขายยารายได้ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หรือบางคนเหยียบเหยียบ สองแสน ก็มีพวก top sales นะครับ ผมว่าผมก็ทำได้ แต่วันนั้นที่ผมเลือกที่ไปรับราชการนะครับ รับราชการยอมรับเงินเดือนแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วผมเอาเวลาที่เหลือวันเสาร์อาทิตย์กับตอนเย็นตอนเลิกงานเนี่ยมาสร้างธุรกิจเครือข่าย เพราะผมมองว่าถ้าผมยังเอาตัวเองเป็นสาเหตุของรายได้ คือต้องเอาทำงานแลกเงินอะเมื่อไหร่หมดแรงทำงานก็หมดเงินเนี่ยผมไม่มีความมั่นคงในชีวิต หรือบางทีเรายังไม่หมดแรงหรอก แต่มันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หรือเกิดภัยธรรมชาติอย่างน้ำท่วมปี ห้าสี่ หรืออะไรอย่างนี้ขึ้นนะครับ บริษัทเลยจำเป็นต้องเอาเราออกไงครับ เพราะมันเกิดวิกฤตขึ้น แล้ววันนี้นะครับทำไมเราต้องทำอะไรเพิ่มในมุมมองที่ผมจะคุยเนี่ย ผมไม่อยากจะให้เราคุยว่า เอ้ย เราเดือดร้อนอะไรเราถึงต้องมาทำอะไรเพิ่ม แต่อยากให้เราคุยว่า เราจะไม่มีวันเดือดร้อน เราจะไม่มีวันเจอวิกฤต ชีวิตเราจะไม่มีวันลำบาก เพราะวันนี้เราทำอะไรเพิ่มต่างหาก ชีวิตของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับ แต่เราไปหากุหลาบมาโรยทางของเราเองนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองนึกดูนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตแบบประมาท วันที่เราเกิดวิกฤตขึ้นมานะครับ บางทีเราก็ต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น บางคนบอกไม่ชอบขอ ไม่ชอบไปขอร้องใคร ไม่ชอบไปตื้อใคร แต่เวลาลำบากนี่นะครับ โอ้โห โทรมาขอยืมเงินนี่ อย่างไม่มีความกลัวเลยว่า คือพูดง่ายๆไม่อายเลยอะที่จะโทรมายืมเงินคนอื่นเนี่ยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทำไมในวันที่เขาเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เดือดร้อน เขาถึงไม่ทำอะไรเพิ่ม การมีมากมากกว่านะครับที่เราต้องการใช้ มันก็ดีกว่าเรามีน้อยกว่าที่เราต้องการใช้ ถ้าเรามีแค่พอดีพอดีนะครับ มันอาจจะเกิดเหตุอะไรขึ้น ที่วันที่เราต้องการมากขึ้น แล้วเราไม่มีสำรองไว้ วันนั้นก็คือวันที่เราลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ Why I Joy ของเรา หรือทำไมเราต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ย อย่ารอให้เราลำบากครับ เพราะถ้าวันนี้เราทำอะไรตั้งแต่วันที่เรายังไม่ลำบาก เราจะไม่เดือดร้อน เราจะไม่เครียด เราจะไม่กดดัน เราจะไม่ต้องพยายามทำด้วยความความเครียดหรือความเร่งรีบนะครับ แล้วเราจะทำงานนั้นได้ดีกว่านะครับ แบ่งเวลา ผมแบ่งเวลาในตอนหลังเลิกงานหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาเริ่มทำธุรกิจเครือข่าย เพราะสิ่งหนึ่งที่ผมพบก็คือว่า ธุรกิจเนี้ยมันไม่มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นผมสามารถทำคู่กับงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวของผมก็ได้ ไปโดยที่เมื่อผมประสบความสำเร็จ ธุรกิจนี้จะกลายเป็นยางอะไหล่ไว้ให้กับครอบครัวเรา เหมือนที่เขาบอกครับ ถ้าคุณมีเครือข่ายไว้ในครอบครอง ก็เหมือนมียางสำรองให้กับครอบครัว เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า เราลองคิดดูสิครับ ชีวิตของเราถ้าพรุ่งนี้เกิดเหตุวิกฤตอะไรขึ้น เราอยู่ได้ไหม เขาเรียกว่าวิธีคิดแบบเลวร้ายที่สุดกับ ดีที่สุด เขาเรียกว่า best case กับ worst case นั่นเองครับ ถ้าเลวร้ายที่สุดเรายังอยู่ได้ชีวิตเรามั่นคงครับ แต่หลายๆคนเนี่ยกลับดำเนินชีวิตแบบกลางๆ ก็คือไม่รู้พรุ่งนี้จะดีหรือร้าย ถ้าพรุ่งนี้ดีก็ดีไป ถ้าพรุ่งนี้เฉยๆก็อยู่ได้ แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้เจอเหตุวิกฤตอะไรขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามชีวิตเขาจะลำบากทันที ถ้าคุณยังเป็นคนที่ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เกิดเหตุวิกฤตอะไรขึ้น แล้วคุณจะอยู่ไม่ได้เนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มอย่างเร่งด่วนเลย ซึ่งธุรกิจเครือข่ายคือทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีต้นทุน แล้วก็ไม่ต้องการจะเสี่ยงอะไรเยอะนะครับ แต่มันสามารถทำรายได้มหาศาลได้ ก็ ฝากนะครับ ให้เราไป why joy กับตัวเองให้ชัดเจน แล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณตั้งคำถาม why ให้ถูกต้องคือ why success ทำไมเราถึงต้องประสบความสำเร็จทำไมถึงต้องทำอะไรเพิ่ม ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ลำบาก ชีวิตคุณจะไม่มีวันลำบาก คนอื่นจะอิจฉาชีวิตคุณที่เหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะใคร เราเป็นคนโรยของเราเองนะครับ ก็พบกันใน Together Group Channel นะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็สวัสดีครับ